วันนี้เราก็พบกับ Jeffy แตกนะครับผม แล้วเราก็จะมากินกินฉลองนะครับเออคือพวกเราได้อะไรวะ <laughs> ได้เข้าชมรมของดนตรีนะครับผมเออของผมได้ได้คอรัสนะอีกเพื่อนได้อะไรวะ
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดนะนึกว่าได้ได้ยินว่าไม่บอก เมื่อกี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วกับพี่คอฟฟี่นะครับพี่คอฟฟี่เป็นตากล้องให้ เอาออกมาเล่นได้เลยเหรอสเก็ตบอร์ด
อันนี้ surf
surf คืออะไรวะ
อันนี้
อะอันไหนนะ
อันนี้ง่ายสุด
เอานี่ออกเหรอ
ข้างล่าง
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรนี่ปะ
ข้างล่างสุด
ล่างสุด
ถนัดฝั่งไหน
เดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นนะ
เอาซ้าย
สนับขวาสนับขวา
เอาซ้ายไว้ข้างหน้า
เอาซ้ายไปข้างหน้า
ต้องเอาข้างที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้า
ข้างที่ไม่ถนัดไว้ข้างหน้า โคตรเท่อะ
เดี๋ยวเขาด่า เดี๋ยวเขาด่าลูกฟ้า
หมอบ ใส่หมอบ นี่อะไรวะ
บอลเลย์บอล
โปโลน้ำนี่ไงโปโลน้ำเนี่ยมันบอกโปโลน้ำเนี่ยมันเล่นในน้ำเปล่า
ทะเล ก็มีชีวิต ไหนโปโลมึงอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตอนแรกนึกว่าวอลเลย์บอล
เนี่ยมันทำง่ายนะเว้ย
เออเดี๋ยวไว้คอนเทนต์หน้านะแบบทำว่าวทำว่าวเล่นกัน
หรือเปล่าวะ ทำว่าว
<laughs> ดู ต่อไป นี่มันก็จะเป็นแคมป์ที่เราที่เราอะไร เราเข้ามาดู เข้ามาดูดิ เนี่ยโคตรสบายอ่ะ <laughs> มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเตียงนี้นุ่มว่ะมานอนนี่คุณน้องคนนุ่มอ่ะ
ไม่นอน
<laughs> โคตรน่าอยู่อ่ะ ตัววางพันเก้า เสือหมอบ อุ้ยชิตชิต โอ้
กูมองกล้องอยู่มึงก็แค่กู
มือเดียวด้วย ไปเลยน้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาราโอเกะกันนะครับโปร โอ้ยเสียงอะไรวะอ่ะแต่เรามาดูห้องกันก่อนนะห้ามสูบบุหรี่นะผม <laughs> No smoking นะ อะไรวะมัน <laughs> กูราตรวจสอบซักทิ้งก่อนข้างก่อนหลังจากที่นะโอเคมีแอร์นะมีไฟโอ้โหสีเสียงสดใสเย้าหมงเลยอะใช่ไหมเพื่อน Oh my heart me him star me heart heart me him
ภาวะทิ้งตัวทิ้งทิ้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่ง จะเป็นเต็มออกเป็นเอง เธอเธอรักฉันจริงดีโปรดทิ้งฉันไป ดีโปรดเธอนี้ ฉันไปให้ไกล ไม่ รักไม่รักความรัก ไม่ได้ทำอะไร มากมายรู้ดีเดินมาส่งเธอแค่นี้คนที่ไม่ทำเธอเสียใจ เย่เย่
เย่เย่อะไร
เย่เอ้ยไม่ทัน
อะไร
มาแค่ไหน
อ่ะ
เธอไม่ได้
อ่ะ
ที่หอมเธอขอเธอไม่ได้สมิสโกสโกสก็ขอเธอไม่ได้
อ่ะ ฮะ อ่ะฮะ
ซูสมินโฮสมาโคคัมมีสมากีเคโมสมาโกคัมมีเอ
เออ เออคำซอยโย
เอ สมาคงสังเคเย่
สมานงคำเพ
สมากง
เอ้ มุมมาพามุมเพ
สมากับไมเวเอ
โอเคครับ มาเจอกันก็ต้องมีการจากลา เรามีพบเราก็ต้องมีจาก เพราะเรารับบากด้วยกันมา ข้าวน้ำข้าวปลา มีข้าวสาร สิ่งที่สำคัญเลยคือคำว่าเพื่อน ถ้าเราไม่มีเพื่อน เราก็ อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ